Hi Vlog วันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปภูเก็ต
นี่ก็คือประมาณตี 5:20แล้วก็เรากำลังนั่ง BTS ไปหาเพื่อน
ทริปนี้เป็นทริปแรกของเราในการเดินทางไปคนเดียวในประเทศไทย แล้วก็ทริปนี้เราจะไปกันอยู่ที่ 5 วัน 4 คืน จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่แบบเราวาง plan เร็วปุบปับอยู่ประมาณ 2-3 วันก่อนที่จะไป
หาเส้นทางใหม่ให้ฉันที
เรื่องมีอยู่ว่าคือเพื่อนเราไม่เคยเจอเพื่อนคนนี้แบบไม่เคยคุยกันต่อหน้า แล้วเขาก็หาเพื่อนลงไปใต้เหมือนกัน เราก็เลยโอเควาง plan แล้วก็ทักเพื่อนไป ซึ่งเพราะฉะนั้นขาไปแล้วก็จะไปกับเพื่อน โดยเพื่อนเราก็ขับรถไป แล้วขากลับเราก็นั่งเครื่องบินกลับ
มันก็คือเหยียบคันเร่งมันก็รู้สึกว่ามันหนืดๆปะ
ฮัลโหล ตอนนี้ก็คือเราเพิ่งจะมาถึงกะตะ เรานอนโฮสเทลชื่อ iNest Poshtel แล้วก็คือจริงๆวันนี้กะตะรถติดมาก ไม่เคยเจอรถติดมาก่อน ก็ไม่คิดว่ารถจะติดมาก จริงๆถึงภูเก็ตเข้าตัวภูเก็ตก็ประมาณแบบ6โมงมั้ง หรือก่อน6โมงอีกมั้ง แล้วก็ติดคือแบบในเมืองติดมาก กว่าจะพ้น ขอบคุณเพื่อนมากที่ขับมาส่ง ขอบคุณมากดิว เราจะมา room tour กันก็คือวันนี้เราจอง iNest Poshtel แล้วก็มันจะมีอยู่ 4 เตียงอยู่ในห้อง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันโอเคเลย เพราะว่าเราจองเป็นแบบ female only น่าจะมี 3 คนนอนมั้งไม่รู้เท่าที่เจ้าของบอก ก็คือเราจะนอนเต็นท์นี้เราดูวิวกะตะกลางคืน ก็คือมันมีระเบียงให้เราตากของได้ อันนี้ก็คือข้างนอกระเบียงกะตะอยู่ทางข้างหลังมั้งใช่กะตะได้อยู่ทางข้างในข้างหลัง ก็คือวันนี้เรามี plan ว่าจริงๆเรานอนโฮสเทลเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะออกแต่เช้าจะไปนอนที่เกาะสุรินทร์1คืน แล้วก็จะกลับมานอนที่นี่อีกคืนนึง นี่ก็คือ plan คร่าวๆประมาณนี้ See tomorrow เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเดินเล่นดีไหม นี่ก็คือกะตะที่หลังจากโควิดไม่มีแล้วทุกคนเริ่มเปิด เพราะตอนที่เราเคยมาก็คือทุกอย่างปิดไปหมดเลย อันนี้ก็คือเปิดสว่างโล่งโจ้ง ช่วงที่เราไปก็คือเหมือนเป็นแบบต้นมกราเลย ทำให้เหมือนนักท่องเที่ยวก็คือแห่แหนเข้ามากันเยอะมาก แม้แต่กระทั่งเซเว่นก็คือยังต้องต่อแถวกันเลย นี่ก็คือวันที่2ของเราในการเดินทางไปหมู่เกาะสุรินทร์ ก็คือเราไปกับทัวร์ เพราะฉะนั้นจะมีรถตู้จากทัวร์มารับ แล้วของเราขึ้นจากกะตะ ซึ่งมันเช้ามาก เพราะว่าเขาจะรับที่ภูเก็ตก่อน แล้วก็ค่อยไป phang nga แล้วพอมาถึงที่ท่าเรือ ท่าเรือของเราที่เราไปกับทัวร์ก็คือชื่อ Sea Star แล้วเขามีท่าเรือของเขาเอง แล้วก็คือด้วยความที่ตอนเช้ามันเช้ามาก ทุกคนน่าจะยังไม่ได้กินอาหารเช้า เขาก็เลยมีอาหารเช้าให้กินฟรี แล้วก็บวกกับเขามีผ้าเช็ดตัว มีฟิน มี snorkel ให้เช่า แล้วก็ไปลงชื่อได้ แล้วก็ยืมเขา ด้วยความที่ทัวร์เนี้ยเขามีทั้ง day trip แล้วก็มีค้างคืน เพราะฉะนั้นคนที่ไป day trip ก็จะได้ wristband ที่ 1 อันสำหรับคนที่ไปค้างคืนก็จะได้ wristband 2 อัน เพื่อเขาจะได้จัดแจงเวลาเราไปอยู่บนเกาะแล้ว พอใกล้ถึงเวลาที่เรือจะออกเขาก็นัดทุกคนมารวมตัว แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มสำหรับชาวต่างชาติแล้วก็คนไทย เพื่อจะได้อธิบายเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษที่แยกกัน
ซีซาเองนะคะ ถ้าไปหมู่เกาะซิมิลันนะคะ เราจะออกจากท่าเทียบเรือทับละมุงนะคะ จะคนละฝั่งเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นออกไปที่สุรินทร์นะคะ จะเป็นท่าเทียบเรือซีซาบ้านน้ำเค็มที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ รวมถึงเกาะตอลีลานะคะ เกาะด้านนอกนี้จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่นะคะ มีชายหาดก็มีชายหาดเล็ก ๆ ค่ะ
หนูถ่ายรูปหรือยังลูก
ถ่ายแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยลูก
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเพราะว่า เขาบอกว่าเขาจะมีคนถ่ายรูปแล้วก็ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเรามากับที่นี่เพื่อเป็นประกันภัย ก็ทุกคนต้องถ่ายรูปเผื่อเกิดอะไรขึ้น
ต้องการถ่ายรูปสวยๆนี่เลยน้องปาล์มน้องปาล์มจะตามไปถ่าย
สำหรับใครที่กลัวว่ามันจะไม่มีสัญญาณบนเกาะ เราบอกเลยว่าที่นั่นสัญญาณดีมากมากๆแบบ 5G ขึ้น เรารู้สึกว่าใครที่ต้องการมา vacation ตรงนี้ก็คือเป็นที่ที่แบบทั้งสงบแล้วก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ ยกเว้นเวลานั่งเรือระหว่างทางแค่นั้นเอง การเดินทางจากท่าเรือไปหมู่เกาะสุรินทร์ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเอง แล้วก็ทริคสำหรับคนที่ไม่อยากเมาเรือก็คือนั่งท้ายเรือ แล้วก็บวกกับกินยาแก้เมาก่อนขึ้นไปเลยประมาณ 15 นาทีอย่างน้อย จุดแรกที่เราจะลงไปดำน้ำกันก็คือชื่อว่า Nemo Paradise แล้วก็โชคดีมากที่วันนี้แบบฟ้าเปิดมากๆ ท้องฟ้าสดใสมาก พอเราดำเสร็จก็ขึ้นมานั่งพัก จริงๆเขาให้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณ 45 นาที เรารู้สึกว่าวันนั้นคือท้องฟ้าน้ำทะเลสวยมากๆมากๆแบบบางทีใสกว่าน้ำสระอีกมั้งเราด้วยความที่วันนั้นเราไปน้ำมันลงมากๆทำให้เราต้องเปลี่ยนเรือกันจากนั่งเรือสปีดโบ๊ทเข้าไปต้องใช้เรือหางยาวเข้าไปแทน เพราะ next stop ของเราก็คือหมู่บ้านชาวมอร์แกนนั่นเอง
จะไม่มีน้ำเลยก็ได้
น้ำแห้งมากเลยแม่
แต่นี้ก็ถือว่าแห้งอยู่
ปกติถ้าน้ำเต็มนะ เราจะเอาสปีดโบ๊ทพาแม่แม่เข้าเนาะแต่เนี่ยพอน้ำแห้งนี่ถือว่ายังโชคดีนะแม่พรุ่งนี้ เรือจะต้องจอดแถวนี้แล้วหนูต้องพาลูกค้าเข้าไป
นี่ก็คือตามที่ไกด์บอกเมื่อกี้ก็คือเพราะว่าตอนที่เราไปก็คือน้ำมันลงมากทำให้มันจะต้องเปลี่ยนเรือคือจากที่เดินขึ้นฝั่งได้เลยนี่อาจจะต้องเดินไกลหน่อยเพื่อจะไปขึ้นที่หมู่บ้านมอร์แกนได้ และนี่ก็คือหมู่บ้านชาวมอร์แกน คำว่ามอร์แกนมาจากคำว่าละมอที่แปลว่าจม และแกนที่เป็นชื่อของน้องสาวของราชินีซีเปียน ซึ่งเขาเชื่อว่าน้องสาวคนนี้ถูกราชินีสาปให้มีชีวิตเร่ร่อนอยู่ในทะเล ทำให้ชีวิตของชาวมอร์แกนเดินทางไปตามเกาะต่างๆ เราจึงสังเกตได้จากลักษณะของบ้านของชาวมอร์แกนที่นี่ ที่ดูเหมือนเป็นการสร้างแบบไม่เป็นหลักเป็นแหล่งถาวร และนี่ที่เห็นอยู่ก็คือหล่อบง มันคือเสาวิญญาณของบรรพบุรุษที่เป็นทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง ของชายก็จะเรียกว่าแอบับ ของหญิงก็จะเรียกว่าเอบูม คือชาวมอร์แกนไม่ได้นับถือศาสนา แต่เขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิญญาณต่างๆในธรรมชาติ รวมทั้งวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขาด้วย ส่วนใครที่มาเที่ยวแล้วอยากได้ของฝากหรือของที่ระลึกจากหมู่บ้านนี้ก็เตรียมเงินสดมาด้วย เพราะว่าที่นี่ไม่มีรับสแกน ข้อควรระวังระหว่างการเดินบนหมู่บ้านนั้นก็คือเราควรใส่รองเท้า เพราะว่าส่วนมากเขาหาปลาแล้วก็กิน แล้วบางทีเขาอาจจะโยนก้างปลาลงพื้นก็ได้แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะมาตำเราได้ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนก็คือเราควรใส่รองเท้าเดิน แล้วต่อไปเราก็จะไปทานข้าวกัน โดยที่ตรงนี้ก็คือเรียกว่าอ่าวช่องขาด เป็นทางผ่านของทางที่เราจะขึ้นไปอุทยาน เพื่อจะไปทานข้าวเที่ยงกัน ตรงนี้เหมือนเป็นจุดรวมตัวที่ไม่ว่าจะมากับทัวร์ไหนก็ตาม จะต้องมาทานข้าวเที่ยงที่ตรงนี้ เพราะว่าจะเป็นอาหารจากทางอุทยานเขาเป็นคนจัดมาให้
ตอนนี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ มานั่งรอเล่น น้ำใสมาก อากาศดีมาก ไม่คิดว่าอากาศจะดีขนาดนี้ แล้วก็โชคดีที่เจอคนเยอะมาก เหมือนไปแลกเปลี่ยนอีกรอบนึงเลย
การที่เมื่อกี้เราบอกว่าเหมือนไปแลกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตตอนที่เป็นมัธยมตอนที่เราไปแลกเปลี่ยนมันก็คือการใช้ชีวิตอยู่คนเดียว อยากมีเพื่อนก็เดินไปหา โดยการทักคนที่เราไม่รู้จักก่อน เวลามาเที่ยวอย่างนี้มันก็เหมือนแบบทุกคนเขาโอเพนที่จะอยากรู้จักกับทุกคน เพราะว่าบางคนก็มาคนเดียว บางคนก็มากับเพื่อน เรารู้สึกว่าการที่เรามาคนเดียวเราเดินทักไปหาเพื่อน เราจะได้เพื่อนเพิ่มจากการมาคนเดียว ซึ่งมันดีมากๆ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็เขาให้เวลานั่งชิลประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็นั่งเรือต่อไปที่จุดดำน้ำต่อไป เอาจริงๆแล้วก็จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรบ้าง แต่ว่าก็คือมันก็อยู่แถวๆหมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยแหละ หลังจากที่ดำน้ำไปสักพัก ก็มีคนสวิสคนนี้ที่เรารู้จักเขาตั้งแต่ดำน้ำรอบแรกแล้ว แล้วเขาก็อาสาที่จะถ่ายวิดีโอให้เรา
You want me to take video of you when you dive down?
Oh, thank you. Thank you so much. Do you want some?
เมื่อดำเสร็จแล้วนี่ก็คือทางที่จะไปที่เต็นท์กัน จริงๆ อันนี้ก็คือฝั่งหาดไม้งาม จริงๆก็คืออยู่คนละฝั่งกับที่เรากินข้าวกันเนี่ยแหละ จากตรงที่เราลงเรือแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปประมาณ 200 เมตร เพื่อไปฝั่งที่พัก เอาจริงๆทางเดินดีมาก ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลย เอาจริงๆเต็นท์อันเนี้ยเขาทำไว้สำหรับ2คน เรามาแค่คนเดียว ทำให้เราก็เลยใช้เบาะ2อันมาต่อกัน มันก็เลยทำให้นอนได้สบายขึ้น นี่ก็คือวิวหน้าเต็นท์ของเราเลย เนี่ยแหละคือเป้าหมายที่เราต้องการ เพื่อตื่นมาเห็นทะเลอยู่ข้างหน้าเลย
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
ก่อนมาเราก็ดูคลิปคนที่มาเที่ยวที่นี่แล้วก็นอนค้าง เราก็เลยเอาเชือกมาเผื่อ เพราะเขาบอกว่างานเสื้อเราก็ต้องเปียกแล้วมันก็ไม่มีที่ตาก เพราะฉะนั้นก็คือเอาเชือกมาแขวนเพื่อให้เรามีที่ตากของได้เยอะขึ้น
Your own. That's smart. That's really smart.
เราก็เลยได้แบ่งพื้นที่ที่เหลือให้กับสวิตที่เรารู้จัก
I haven't
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
เราด้วยความที่วันนั้นอากาศดีมาก ไกด์เขาเลยพาพวกเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนอุทยาน หาดมันจะเป็นด้านที่เห็นพระอาทิตย์ตกพอดี เรารู้สึกว่ามันสงบมากๆ และนี่ก็คือขนมที่เขาเตรียมไว้มันน่ารักมากๆ เอาจริงๆวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นวันแรกด้วยแหละ เราไม่นับวันแรกของการเดินทาง เพราะว่ามันเดินทางไปทั้งวันแล้ว วันนี้มันก็เลยเป็นวันแรกของการที่เรามาเที่ยวคนเดียวจริงๆ เรารู้สึกภูมิใจมากที่เราสามารถเที่ยวคนเดียวได้ ยิ่งเฉพาะประเทศไทย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอาจริงๆมันไปยากอะแล้วเราเป็นคนที่รู้สึกเราไม่ค่อยเชื่อในการเดินทางใน public transportation ในไทยเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเราอยาก explore มากกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้เราจะกลับมาที่นี่อีก แล้วนี่ก็คือตอนที่เรารวมกันตอนที่เราจะทานข้าวเย็นกัน นี่ก็คือลูกทัวร์ที่ทั้งหมดในทัวร์ของเราที่เรามาด้วย แล้วขวามือนี้ก็คือเป็นเหมือน common area ที่ทุกคนมาชาร์จแบตหรือจะมาทานข้าวมาทานน้ำอะไรก็มาตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเดียวที่จะมีไฟฟ้าที่เราจะเอาได้ และนี่ก็คือผลของการที่เราไม่ค่อยได้นอนเต็นท์ ครั้งล่าสุดของเราก็คือการนอนเต็นท์กับเพื่อนที่เชียงใหม่ ซึ่งต้องปิดเต็นท์เพราะว่ามันหนาว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเปิด เราควรจะปิดแค่ตาข่าย ผ้าที่มันปิดไว้เราไม่ควรจะปิด เพราะว่าเพื่อให้ลมมันผ่านได้ง่าย อยู่ดีๆเราก็เจอพฤติกรรมที่แค่ครั้งเดียวต่อปีเท่านั้น